ตรงข้างหน้าเป็นทะเลสาบกันดอจีนะ แล้วก็ เราขึ้นรถเมล์สาย 36 มาลงที่หน้าทะเลสาบกันดอจี แล้วก็เดินมาก็จะมาถึงถนนเส้นเนี้ย ถนนเส้น ที่ อยู่เหมือนกับเป็นสี่แยก เพื่อเดินมุ่งหน้าไปที่ เจดีย์ชเวดากอง สวยมาก คือกล้องไม่สามารถ น่าจะไม่เห็นนะ แต่ถ้าเกิดมาดูด้วยตาสวยมากเลย สวยมากตอนนี้คือกำลังเป็นถนนที่อยู่ด้านหน้า เป็นเส้นตรงที่เดินเข้าหาเจดีย์ชเวดากองอ่ะ อันนี้คือ ร้านค้าที่อยู่ข้างถนน ที่เดินเข้าหา เจดีย์ชเวดากองจากทะเลสาบกัน ดอจี